ตัว A4 เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ จะช่วยให้ผิวเรานะคะ เนียนใสแล้วก็สุขภาพดีจากภายในออกมาถึงภายนอกได้อีกเช่นกันนะคะเขาบอกว่านะคะตัว A4 เนี่ยจะช่วยทำให้นะคะ สุขภาพตัดคำว่าสุภาพสตรีเลยไปนะคะออกไปเลยนะคะ สุภาพบุรุษก็ทานได้นะคะ เขาจะช่วยทำให้นะคะ สุขภาพเรานะคะต้านทานความเสื่อมก่อนวัยนะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันทำให้ผิวขาวสว่างไสวแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวสารประกอบของเรานะคะจะประกอบไปด้วยนะคะ สารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะโสมตังกุยนะคะ เบต้ากลูแคนกลูตาไทโอน pine bark นะคะ alpha lipoic acid นะคะ 6 ตัวนี้จะช่วยนะคะในการทำงานร่วมกัน ทีนี้เรามาดูตัวแรกก่อนนะคะ ตัว soy protein นะคะ เป็นสารสกัดจาก soy protein หลายท่านบอกว่าดื่มนมถั่วเหลืองได้ไหมมี soy protein เหมือนกันถูกกว่าตั้งเยอะนะคะ ซื้อมาถุงหนึ่งดื่มได้ตั้งนานอิ่มด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการดื่ม soy protein เพื่อให้ได้ไฟโตเอสโตรเจนเยอะๆเท่าใน 1 แคปซูลที่เราทำมาเนี่ยอาจจะต้องดื่มนะนมถั่วเหลืองสักวันละ1 ลิตรไหวไหมคะ ไม่ไหวนะคะ ดื่มแต่นมถั่วเหลืองไงไม่ต้องดื่มอย่างอื่นนะคะ ผิวสวยใช่แต่นั่นคือได้ soy protein อย่างเดียวในขณะที่อันอื่นๆไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มาดูก่อนว่าแล้ว soy protein เขาช่วยอะไรได้บ้างนะคะ soy protein จะช่วยในเรื่องของระดับคอเลสเตอรอลนะคะทำให้ปกติเนี่ยเวลาเราอายุมากขึ้น หรือว่าคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายโดยเฉพาะอายุ 30 ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะ ระบบการเผาผลาญไม่ค่อยดี สมมุติเราไม่ได้ทาน BB นะคะ ปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะเริ่มลงโทษโดยที่นะคะ มีการสะสมของไขมันตามหลอดเลือดนะคะ พวกไขมันพวกนี้ก็คือพวกระดับคอเลสเตอรอลต่างๆเนี่ยนะคะ พอเขาสะสมปุ๊บหลอดเลือดเราก็จะตีบลงนะคะ ลองนึกถึงสายยางที่มันแคบลงแคบลงสายยางเส้นเล็กๆ กับสายยางเส้นใหญ่ๆนะคะ ปริมาณน้ำที่ไหลเท่ากัน ถ้าสายรูของสายยางเล็กลง ปริมาณน้ำเท่าเดิม แรงดันน้ำจะเยอะขึ้นไหมคะ เยอะขึ้น พอเขาเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็จะพยายามดันไปให้ได้ แล้วไอ้คอเลสเตอรอลที่มันไปเกาะอยู่ตามข้างๆเนี่ยนะคะ มันโดนผลักให้หลุดออกไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ มันก็ล่องลอยไปตามกระแสเลือด ตราบใดที่รูของสายยางยังใหญ่อยู่ รูของหลอดเลือดยังใหญ่อยู่ก็ไม่มีปัญหา แต่วันไหนที่มันตีบขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนเล็กนะคะ จนไอ้เจ้าไขมันที่มันหลุดออกไปเนี่ยมันไปอุดนะคะ ก็จะเกิดอาการต่างๆตามมานะคะอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าไขมันพวกนี้มันไปหลุด มันไปอุดนะคะ บริเวณที่หลอดเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ อย่างเช่นหลอดเลือดสมองนะคะ ก็เกิดเป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาตตามมานะคะ ซึ่งเจ้าตัว soy protein เนี่ยจะช่วยในการป้องกันนะคะ แล้วก็ชะลอโอกาสในการเพิ่มของระดับคอเลสเตอรอลได้นะคะ อันต่อมาสำคัญมากๆเลยสำหรับคุณผู้หญิงของเรานะคะ ก็คือนะคะลดภาวะเสี่ยงต่อการเป็นไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูกหรือว่ามะเร็งลำไส้ เพราะว่าเจ้าตัวไฟโตเอสโตรเจนเหล่านี้นะคะ จะไปทำหน้าที่แย่งจับนะคะ แย่งจับบริเวณที่พวกฮอร์โมนต่างๆ จะไปกระตุ้นก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะ อันต่อมาค่ะเมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะอะไรตามมาคะนอกจากเงินเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยทอง นะคะเงินที่ตามมาเนี่ยต้องเอาไปรักษาโรคต้องเอาไปซื้อยากินนะคะเพราะว่านะคะกระดูกที่เราสะสมมาเริ่มสูญหายไปนะคะเกิดภาวะกระดูกพรุนขึ้นนะคะเจ้าตัวไฟโตเอสโตรเจนจากตัว soy protein จะไปช่วยป้องกันสภาวะการเกิดโรคกระดูกพรุนนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะลดอาการวัยทองไม่ว่าจะเป็นอาการร้อนๆหนาวๆนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงๆนะคะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนอย่างรวดเร็วนะคะทำให้บางทีเรารู้ว่าเราไม่ได้อยากหงุดหงิดแต่เราควบคุมตัวเองไม่ได้เนื่องจากเกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนอย่างรวดเร็วนะคะเจ้าตัวไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยจะไปทำให้ระดับฮอร์โมนของเรามีความสมดุลมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะคะผู้ชายก็มีนะคะผู้ชายก็มีอาการของวัยทองแล้วพอวัยทองของผู้ชายเนี่ยเขาก็ระดับฮอร์โมนก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะทำให้เราสังเกตผิวมันมากขึ้นนะคะผมเริ่มหายไปมากขึ้นนะคะขนหน้าแข้งขนหน้าอกเริ่มขึ้นมากขึ้นอารมณ์ก็จะหงุดหงิดก้าวร้าวมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะตัวไฟโตเอสโตรเจนตัวนี้ก็จะไป balance นะคะไปเพิ่มระดับความสมดุลของเพศชายด้วยเช่นกันนะคะ ช่วยลดนะคะระดับไขมันแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทานรับประทานร่วมกับ BB จะทำให้ผิวสวยแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยปรับระดับความสมดุลของร่างกายนะคะตัวโสมตังกุยนะคะโสมถ้าเกิดทางของยาจีนเนี่ยเขาจะเป็นยาร้อนนะคะเขาจะช่วยในการบำรุงเลือดแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะพอระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นแล้วเนี่ยนะคะการสูบฉีดโลหิตดีขึ้นแก้มจะเปล่งปลั่งเป็นสีชมพูมากขึ้นนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเลือดเขาจะทำหน้าที่อะไรอีกคะเขาช่วยในการนำสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นคนที่ผมร่วงลองสังเกตเวลาเราเครียดเราจะเริ่มผมร่วงเนื่องจากเวลาปลายสองเส้นผมเนี่ยจะต้องมีสารอาหารมาเลี้ยงนะคะถ้าเกิดเราเครียดเนี่ยหลอดเลือดมันบีบตัวนะคะสารอาหารไปเลี้ยงไม่ดีก็ผมร่วงนะคะพอระบบการไหลเวียนของเลือดเราดีขึ้นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะดึงนะคะพวกสารอาหารไปเลี้ยงพวกรากผมได้ดีขึ้นก็ช่วยในการลดนะคะลดอาการผมร่วงได้นะคะหรือว่าหลายๆท่านที่เป็นพวกลมพิษนะคะเป็นผดผื่นคันเวลาช่วงที่ใกล้ๆจะมีประจำเดือนนะคะหรือว่าบางคนเป็นพันธุกรรมเลยผู้ชายก็เป็นได้นะคะคันตรงนู้นตรงนี้เนี่ยนะคะตัวนี้ก็จะช่วยได้เนื่องจากเขาจะช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเลือดไม่ได้แค่นำสารอาหารไปเลี้ยงทั่วร่างกายเลือดยังช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกายเราไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นพวกผดผื่นคันนะคะหรือว่าเป็นพวกเวลาเราเครียดๆเนี่ยนะคะเราจะสังเกตว่าเราจะเป็นโรคต่างๆมากมายเลยเพราะว่าปกติเนี่ยนะคะเลือดเขาจะอยู่เป็นเม็ดเหมือนโดนัทลอยไปลอยมาแต่พอเราเครียดปุ๊บนะคะเลือดจะมาแพ็กกันเป็นแถวเดียวกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเลือดหนึ่ง เลือด1เม็ดจะมี2แขนในการจับของเสียออกจากร่างกายเราแต่พอเราเครียดปุ๊บนะคะเขามีการศึกษาคนที่เขาศึกษาคนที่กำลังจะหย่านะคะเจาะเลือดออกมาดูปรากฏว่าเลือดที่เคยแตกตัวเรียงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยกลับมาแพ็คเป็นแถวแพ็คเป็นแถวนะคะเสร็จแล้วก็จะมีโปรตีนชนิดหนึ่งมาหุ้มไว้ทำให้ปกติเนี่ยสมมติว่าแพ็คแถวหนึ่งมี5เม็ดเลือดนะคะปกติ5เม็ดเลือดเม็ดเลือดหนึ่งมี2แขน5เม็ดเลือดต้องมี10แขนปรากฏว่าเข้ามาแพ็ครวมกัน5เม็ดเลือดเหลือแค่2แขนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสภาวะเครียดเนี่ยจะทั้งขาดสารอาหารแล้วก็จะสะสมของเสียไว้ในร่างกายเราเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าคนที่เครียดเนี่ยเป็นสารพัดโรคเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะปัจจัยแรกที่ก่อให้เกิดความเกิดเป็นโรคมะเร็งปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่อาหารไม่ใช่พันธุกรรมแล้วแต่เป็นความเครียดนะคะและนอกจากนั้นความเครียดทำให้เกิดการแก่เพราะว่าสะสมของเสียไว้ในร่างกายเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวโสมตังกุยจะทำให้นะคะเม็ดเลือดมีการแตกตัวแล้วก็เดินทางไปทั่วร่างกายได้ดีขึ้นขับของเสียออกไปจากร่างกายเราได้ดีขึ้นด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังช่วยปรับนะคะเพื่อปรับสมดุลของร่างกายเราแล้วก็ปรับพวกระบบการไหลเวียนของโลหิตให้สมดุลขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเพศชายเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ สมรรถภาพทางเพศไม่ดีเนี่ยจะทำให้สมรรถภาพทางเพศดียิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็นะคะสำหรับในคุณผู้หญิงเนี่ยคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะเลือดมาแล้วไม่แดงนะคะถ้าเกิดทานต่อเนื่องเนี่ยเลือดจะแดงมากขึ้นนะคะแล้วคนที่มาแล้วเลือดเป็นลิ่มๆนะคะตัวโสมตังกุยจะช่วยในการขับพวกของเสียเหล่านี้ออกไปจากร่างกายเรานะคะพวกของเสียพวกนี้บางคนไม่ได้สังเกตไม่ได้สนใจนะคะแต่ถ้าเกิดของเสียเราเนี่ยสะสมอยู่ในร่างกายเรานานมากขึ้นเนี่ยหลายท่านพอเริ่มอายุมากขึ้นเริ่มปวดท้องประจำเดือนนะคะเพราะว่าไอ้ของเสียเราเนี่ยมันสะสมอยู่ในร่างกายแล้วพอสะสมอยู่นานมากๆขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งตามที่ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ อันต่อมานะคะ ตัวสารสกัดจากยีสต์นะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะขจัดพวกเชื้อโรคไปจากร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะเพราะเขาจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นนะคะหลายๆท่านถามว่ามีบางยี่ห้อเขาออกยีสต์มาเป็นยีสต์ตัวเดียวเลยดีไหมเมื่อเทียบกับตัว A4 นะคะเวลาเรารับประทานอาหารเรารับประทานอาหารกี่หมู่คะ5หมู่รับประทานหมู่เดียวได้ไหมชอบแต่หมู่เนี้ยทานเยอะๆเลยเขาบอกว่าโปรตีนช่วยซ่อมแซมเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอก็แทนแต่โปรตีนอย่างอื่นไม่ต้องทานก็ไม่ได้นะคะเหมือนกันนะคะร่างกายเราต้องการหลายๆตัวมาช่วยกันในการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ระบบส่วนต่างๆของร่างกายเราดียิ่งขึ้นนะคะการทานยีสต์ตัวเดียวกับผลิตภัณฑ์หลายๆตัวรวมกันนะคะการทำงานร่วมกันจะเสริมประสิทธิภาพการทำงานได้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตัวยีสต์ตัวนี้จะเข้าไปช่วยทำให้นะคะขับพวกของเสียแล้วก็จับพวกเชื้อโรคต่างๆออกไปจากร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยตอบสนองต่อเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าปกติเนี่ยร่างกายคนปกติสามารถขจัดเซลล์มะเร็งออกไปจากร่างกายเราได้นะคะแต่ที่คนปัจจุบันเนี่ยเป็นมะเร็งมากยิ่งขึ้น เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันของเรามีความจำเสื่อมขึ้นมานะคะจากสภาวะที่เราเครียดนะคะจากสภาวะที่เรารับประทานสารพิษต่างๆเข้าไปทำร้ายร่างกายเรานะคะทำให้แทนที่ภูมิคุ้มกันเหล่านั้นเนี่ยจะทำความรู้จักกับเซลล์มะเร็งเขาเริ่มความจำเสื่อมเขาเริ่มไม่รู้จักเซลล์มะเร็ง คนปัจจุบันเริ่มเป็น SLE มากขึ้น SLE คือโรคของระบบความจำในร่างกายเราเสื่อมนะคะแทนที่เขาระบบเม็ดเลือดขาวแทนที่จะไปทำลายพวกสิ่งแปลกปลอมพวกเชื้อโรคเขาไปทำลายอวัยวะต่างๆของร่างกายเราเองนะคะถ้าเกิดเขาไปที่ไตเขาก็ไปทำลายไต เขาไปที่ปลายมือปลายเท้าเขาก็ไปกินบริเวณปลายมือปลายเท้าอันนี้คือโรคความจำเสื่อมของระบบเม็ดเลือดขาวในร่างกายที่มาจากความเครียดเป็นหลักเยอะมากๆเลยนะคะหรือแม้แต่พวกสะเก็ดเงินปัจจุบันคนเริ่มเป็นสะเก็ดเงินมากขึ้นก็มาจากพวกระบบ autoimmune ในร่างกายเริ่มทำงานสับสนนะคะเขาเริ่มไม่รู้จักตัวของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราจะมีสุขภาพแข็งแรงนอกจากนะคะ ลดความเครียดแล้วนะคะเรายังต้องช่วยร่างกายเราโดยใช้พวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเข้าไปช่วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะตัวกลูตาไทโอนหลายๆท่านรู้จักกันว่าเขาทำให้ผิวขาวใสนะคะแต่หลายๆคนทานเข้าไปฉันไม่เห็นขาวเหมือนเพื่อนสักทีนะคะแต่สังเกตไหมว่านะคะการทานกลูตาไทโอนหรือว่าใครทาน A4 แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเราสามารถตื่นตอนเช้าได้ดีขึ้นนะคะไม่ค่อยบิดขี้เกียจอยู่บนเตียงนอนนะคะเพราะว่าหน้าที่ที่สำคัญของกลูตาไทโอนเนี่ยหน้าที่แรกของเขาเลยคือเขาจะไปทำหน้าที่จับสารพิษต่างๆในร่างกายเราจับพวกโลหะหนักต่างๆในร่างกายเรานะคะเพราะฉะนั้นคนที่เครียดมากๆคนที่ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะจะมีสารพิษเยอะนะคะจะมีพวกอนุมูลอิสระในร่างกายเราเยอะนะคะตัวแอลกลูตาไทโอนจะไปจับสารพิษเหล่านั้นก่อนนะคะถ้าเกิดเหลือจากหลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะทำให้ผิวเราขาวใสมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพวกสารเหล่านี้จะไปทำหน้าที่นะคะในการ จับอนุมูลอิสระด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นนะคะแล้วสุดท้ายเขาถึงจะทำให้ผิวเราขาวใสมากยิ่งขึ้นนะคะหลายท่านบอกว่าสารพิษก็เยอะแต่อยากขาวเร็วๆทานเยอะมากกว่านะคะมากกว่าปริมาณที่แนะนำได้ไหมนะคะทานมากกว่าได้นะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้กระทบกระเทือนเงินในกระเป๋ามากมายก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะคะอันต่อมานะคะตัวสารสกัดจาก pine bark นะคะอันนี้หลายท่านเคยได้ยินกันมานานแล้วแหละว่าเขาช่วยลดนะคะการเป็นฝ้าได้นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาให้มากกว่านั้นนะคะพอร่างกายเราอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะเซลล์ส่วนต่างๆในร่างกายเราเนี่ยเริ่มเสื่อมนะคะเมื่อกี้ลืมไปนิดนึงขอแถมตัว resveratrol นะคะเขาบอกว่าในคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยนะคะเซลล์สมองเนี่ยมันจะโดนอนุมูลอิสระทำลายเขาเปรียบเทียบสมองหนู2ตัวหนูตัวนึงเนี่ยปล่อยให้เขาแก่ไปตามธรรมชาติกับหนูอีกตัวนึงเนี่ยพอเขาแก่แล้วเนี่ยให้ resveratrol เพิ่มเข้ามา resveratrol ที่มีอยู่ใน Reserve อะค่ะปรากฏว่าในสมองหนูที่แก่ตามธรรมชาติเนี่ยสมองมันโดนทำลายไปประมาณ 25% ทำให้เราเริ่มเกิดความจำหลงหลงลืมลืมจำนู่นจำนี่ไม่ได้นะคะแต่พอให้ resveratrol เพิ่มเข้าไปนะคะสมองหนูที่แก่ไปแล้วเนี่ยสามารถ recover กลับมาได้นะคะเป็นเกือบ 100% นะคะทำให้พวกความจำต่างๆเนี่ยกลับมาได้แต่นั่นคือหนูนะคะในคนเนี่ยผลอาจจะไม่ได้ถึง 100% แต่ว่าช่วยให้ดีขึ้นได้เช่นกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะตัว OPC จากไพบังก็ช่วยในการป้องกันเรื่องสมองเสื่อมได้เช่นกันนะคะเพราะว่าเขาอุดมไปด้วยสารที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เริ่มหลงหลงลืมลืมแล้วนะคะอาจจะต้องเริ่มโดบนิดนึงนะคะเขาบอกว่าการป้องกันนะคะจะเป็นการลงทุนที่น้อยกว่าการรักษานะคะเพราะว่าการเสื่อมไปแล้วเนี่ยกว่าจะทำให้เขากลับมาเนี่ยมันจะยากกว่านะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะยังลดโอกาสในการเป็นภูมิแพ้นะคะคนที่นะคะแพ้อากาศบ่อยๆนะคะเป็นผดผื่นคันบ่อยๆนะคะถ้าทานนะคะลองทานตัวนี้ต่อเนื่องดูแล้วจะรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะตัวต่อมาค่ะตัวสุดท้ายตัวนางเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะคะตัว Alpha Lipoic Acid นะคะตัวนี้นะคะเขานะคะสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ตัวนี้ค้นพบโดยนายแพทย์ชาวเยอรมันนะคะเขามีการ ค้นพบตัวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ศึกษาแล้วรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่มีประโยชน์แล้วก็ช่วยลด สารพิษต่อตับได้นะคะแต่เขายังไม่เคยทดลองในคนนะคะเพราะว่าการที่จะทดลองยาในคนเนี่ยมันยากมากนะคะต้องใช้เวลาหลายปีนะคะเขาก็เลยมีคนไข้เข้ามาเคสหนึ่งรับประทานเห็ดพิษเข้าไปเห็ดพิษตัวนี้เป็นพิษต่อตับอย่างเฉียบพลันนะคะไม่เคยมีใครรอดจากการรับประทานเห็ดพิษเพราะฉะนั้นเนี่ยนายแพทย์คนนี้ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าปล่อยไว้ก็ตายยังไงก็ตายแน่ๆก็เลยลองฉีดตัว alpha lipoic acid เข้าไปปรากฏว่าคนที่ทานเห็ดพิษคนนี้เข้าไปฟื้นรอดชีวิตขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตับกลับมาหายเป็นปกตินะคะไม่มีอาการข้างเคียงจากเห็ดพิษเลยนะคะก็เลยเป็นตัวที่เริ่มโด่งดังขึ้นมาว่าเขาช่วยในการรักษาสุขภาพตับให้ดีขึ้นได้นะคะบำรุงตับและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะตัว alpha lipoic acid เนี่ยช่วยในการทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น metabolic antioxidant นะคะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในเรื่องการเผาผลาญไขมันเผาผลาญน้ำตาลในร่างกายเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทานร่วมกับ BB จะช่วยทำให้ผอมเร็วขึ้นนะคะและนอกจากนั้นในคนที่เป็นเบาหวานนะคะลองทานร่วมกับ lipoic นะลองทานร่วมกับ A4 ดูนะคะระดับน้ำตาลจะค่อยๆลดได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะคะลดอาการข้างเคียงจากอาการที่มาจากเบาหวานได้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เยอะกว่านั้นอีกป้องกันมะเร็งได้นะคะมีการศึกษาในมะเร็งตับนะคะเขาสามารถที่จะช่วยนะคะลดโอกาสการเป็นมะเร็งตับได้นะคะแล้วก็ยังไม่หมดค่ะตัว alpha lipoic acid นะคะปกติเนี่ยนะคะตัวสารต่อต้านอนุมูลอิสระพอเขาใช้ไปแล้วเขาก็หมดประโยชน์นะคะแต่ตัว alpha lipoic acid เนี่ยพอเขาใช้ไปแล้วเขาเปลี่ยนไปเป็น dihydrolipoic acid เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการจับอนุมูลอิสระได้ดียิ่งกว่า lipoic acid ด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นล่าสุดปัจจุบันนะคะเนื่องจาก lipoic acid เขามีหมู่ซัลเฟอร์อยู่ในกลุ่มของเขาในโครงสร้างของเขานะคะซึ่งโครงสร้างจะคล้ายๆกับตัว L-glutathione นะคะปัจจุบันจึงเริ่มมีคนเอา lipoic acid มารับประทานเพื่อช่วยให้ผิวขาวใสด้วยยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนั้นที่สำคัญสำหรับคุณผู้หญิงนะคะอีกอันนึงก็คือ เขาสามารถที่จะช่วยทำให้ช่องคลอดกระชับขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีบุตรแล้วนะคะ หรือว่าคนที่นะคะเริ่มมีอายุมากขึ้นช่องคลอดขอโทษค่ะหน้าอกเริ่มหย่อนคล้อยนะคะ ตัว A4 จะช่วยทำให้นะคะบริเวณหน้าอกแล้วก็ผิวบริเวณช่องคลอดเนี่ยช่วยกระชับขึ้นได้ด้วยนะคะ การรับประทานเนี่ยนะคะ ก็ให้รับประทานนะคะวันละ 2 แคปซูลก่อนนอนนะคะ อันนี้นะคะสามารถจริงๆแล้วเนี่ยสามารถรับประทานได้ในตอนช่วงท้องว่างด้วยนะคะ รับประทานตอนเช้าได้นะคะ ก็ได้รับอย.หมดแล้วทุกตัวนะคะสำหรับตัวที่เรานำมา เสนอทุกตัวนะคะ สวยจากข้างในหมด